ตูลูแซมปาลู ตูลูมาซิกา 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 คิดยักยักสกดี You from Africa คิดยักยักสกดี เชิญค่ะตูลูลม ลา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 โฮลาลาลากอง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 จับใจเราสาวงามมาร้องรำระบำชาวไทยฮ่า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 
โดยเฉพาะ มีจิตใจที่บริสุทธิ์ เปี่ยมล้นด้วยความดี เพื่อเป็นสักขีพยาน ให้พี่น้องลูกเสือ เนตรนารี ที่มาร่วม ประชุมกันในวันนี้ ข้าพเจ้า ขอเชิญ
เมื่อมีไฟไฟไฟรู้สึกใจ สุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน โอ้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  ของดาวเราไทยแห่พวง
มาลัยให้สุขสันต์ เอาเราหาไทยแห่พวงมาลัยให้สุขสันต์
มีทั้งหมด9โรงเรียน9ฉลาก8โรงเรียนแต่เป็น9ของทีละรา การลงลงอา สืบชาติเพื่อพ้องกัน สมา วจีวุฒมงกุฎ เจ้าประชาก่อนกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยถูกเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้าแห่งลูกถึงลูกตา ชาวไทยทุกคนหัวใจเรา
ท่านที่3เป็นครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนบ้านระมาดคอคุณครูสมหวังยิ่งดัง ท่านที่4เป็นครูชำนาญการจากโรงเรียนบ้านระมาดคอนางสาวพัชรพรทศพร คุณครูชำนาญการครับและ ตอนกลางวันตอนเช้าไม่ได้มาครับมาตอนเย็นคุณครูเพียงเพชร จงมั่งคั่งจากรถไฟ2ชั้นครับและ ปรบมือให้กับทีมบันเทิงทุกคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปรบมือกับพี่น้องลูกเสือเนตรนารีทุกท่าน
ลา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  แต่จะแพงพวกเราคนนี้ใจ ไทยทุกคนคงเหมือนกัน อะไรเหมือนกัน อีกไม่ช้าเราคงจะพบกัน ลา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 
โรงเรียนบ้านสำโรงนาดี ในนิทานเรื่องกากับหงส์เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ พากันไปว่ายน้ำเป็นประจำ ซึ่งทำให้สัตว์ที่หากินอยู่บริเวณนั้น ตื่นตาตื่นใจและหลงชื่นชมความงามของนางหงส์เป็นอย่างมาก
นี่เจ้าโจน้อย ดูพวกฝูงหงส์นั้นสิ ช่างสวยงามเพลินตาเพลินใจฉันจริงๆ ตั้งแต่ข้าเกิดมาก็มีฝูงหงส์พวกนี้แหละทำให้ป่าไม้สดใสสวย
สามคำด้วยคำว่า เยี่ยมจริงๆ 1 2 3
ขอบคุณครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
ใจ ฉันนั้นอยู่สบายกายและใจมาร้องรำเพลินหรือใจให้หัวใจสุขสบายมาพบเธอฉันดีใจจริงนะมาพบเธอจะสุขใจ ให้พร้อมเพรียงตบมือไปกันให้พร้อมเพรียงยกมือไว้ปล่อยหัวใหญ่พร้อมเพรียงตามกัน แล้วหมุนกลับปรับตัวเสียให้ทัน แล้วหมุนกลับปรับตัวเสียให้ทันมือได้คอยซับแรงให้น้องกันสู่
ท่าน พวกเราลูกเสือสามัญโรงเรียนบ้านโคกวัด จะมาแสดงเรื่องชีวิตที่แตกต่าง เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครู สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการทำความสะอาดบ้านนะคะ
ในขณะที่ทุกคนกำลังตั้งใจเรียนอยู่นั้น ทุกคนตั้งใจเรียน แต่มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่ไม่ตั้งใจเรียน
แต่ดูสิ
นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือไม่ตั้งใจฟังครู
เขาทุกคนโพสกันน่ะ กดไลค์เป็นพันเลย
ลูกเสือเนตรนารีโปรดยืนขึ้น โดยคำว่าเจ๋งจริงๆ 1 2 3เจ๋งจริงจริงเจ๋งจริงจริงเจ๋งจริงจริง
สุภาพไม่งามโลกเมตตาเด็กเชื่อฟังวาจาอย่าสับสนแต่เราก็ไม่ยับไม่อับจน เด็กไปต้นเราชอบ
เร็วแสดงเลย คนบรรยายวิ่งสัญญา
ខ្ញុំឡៃធ្វើបាយធ្វើម្ហូបទៅជូនអាពួយសៀនអ៊ីស្រាអែលចាអូយាយស៊ីនិងយាយសាយឡាយមកងឹមខ្វាមមេក៏เลยមកយូនកូនគាត់អីទេហាមកស៊ីបាយ
มายูนมายูน
โป๊ยเซียนบังเกิดความไม่พอใจ จึงคว้าเอาไม้มาตีแม่ จนแน่นิ่งไป
จบการแสดง กล้องเขาน้อยขาแม่
พี่น้องลูกเสือเนตรนารีโปรดยืนขึ้นด้วยคำว่าดีจริงๆ
ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงของโรงเรียนบ้านไทยสองชั้น เรื่องไม่สำคัญที่ชื่อ
ครั้ง ด้วยคำว่า ดีที่สุด
บรรเทา ความร้อนเราด้วยการปลูกป่าเราลูกเสือชาติอนุรักษ์ป่ากันเราทุกคนยึดมั่นตามสัญชาติไทยเมื่อดอกไม้ที่เธอถือมา นั่งที่เร็วเร็ว
วันนี้พวกเราโรงเรียนบ้านตำปูจะมาแสดงละครเรื่องสัญญาของแม่เกี่ยวกับลูกที่ไม่ให้ความสำคัญของแม่เลย
หลังหนึ่งมีสมาชิกในครอบครัวอยู่สองคน ได้แก่แม่หญิงชราผู้ใจดีและลูกชาย ทุกๆวันแม่มักจะพูดกับลูกชายว่า
ลูกจ๋าวันนี้กินข้าวกับแม่หน่อยได้ไหม แม่ทำกับข้าวที่ลูกชอบทั้งนั้นเลย
เฮ้ย ไอ้เทือง เร็วเร็ว เสียเวลาเว้ย
เออสตาร์ทรถรอเลย
แล้วคุณล่ะครับ
อยากกินข้าวกับแม่
ตอนที่แม่มีชีวิตอยู่
หรือตอนที่แม่ตายแล้วครับ
พี่น้องลูกเสือเนตรนารีโปรดยืนขึ้นค่ะ และกล่าวคำชมเชยตามข้าพเจ้า3 ครั้งด้วยคำว่า very good
ใจแสนหนึ่งลูกเสือเชื่อถือได้ทั่วโลกต้องมัธยัสถ์กันนั้น ที่ปรับผิดชอบเสมอทั้งสามทางนะเวลา
พื้นบ้านไทย อยู่มิไกลแดนดินถิ่นอีสาน ต่างเล่าขานเลื่องลือเป็นตำนาน ผ่านวันวานสืบทอดมามิจากจร เจดีย์ใหญ่สูงเด่นเป็นสง่า คนบาปหนาสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์กล่องข้าวน้อยข้าวแม่ไม่อาทร อาลัยวรโศกาน้ำตานอง
บ้านโคกพระขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
พี่น้องลูกเสือเนตรนารีโปรดยืนขึ้น แล้วกล่าวคำชมเชยด้วยคำว่า well done
นายกอบต.นาดีท่านวินัยเขากล้ามอบเครื่องดื่มครับท่านผู้ใหญ่สมชายเห็นได้ชมมอบส้มมาให้ถุงใหญ่ ท่านคุณพ่อสังวรสับรุกราน อย่าให้ภัยพาน ต่อท่านผู้มีพระคุณ หักไอ้หักสาวโคงอุตสากูนั้นมาดาวมอเตอร์ไซค์
พวกเราจะมาแสดง ละครประกอบเพลง เรื่องกระเทยไม่เคยนอกใจค่ะ
ในห้องมีผู้หญิง10 คนสวยสุด
สาวประเภทสอง บินกลับก่อนฟ้าจะสาง เขาบอกให้โลกที่เราจึงฟัง
ลูกเสือเนตรนารีโปรดยืนขึ้น แล้วกล่าวคำชมเชยตามข้าพเจ้าสามครั้งด้วยคำว่า เจียจะนับ
เอาเข้าไปละไว้ในดวงใจ เอาเข้าไปละไว้ในดวงใจ เกียรติทุกท่าน คณะลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนบ้านประทัดบุอารอจะมาแสดงเรื่อง เรารักป่าชุมชนเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
มาแล้ว
พี่น้องลูกเสือเนตรนารีทุกนายโปรดยืนขึ้น พร้อมกล่าวคำชมเชย เพียง3 ครั้งด้วยคำว่าเป๊ะเวอร์
ห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนทนลำนา รายการแสดงเพื่อนกันตลอดไป
เชิญรับชมการแสดงได้แล้วค่ะ
นักเรียนนั่งลงเร็วๆ
เห็นงานแน่ลูก
อยู่บ้านไหนนี่บ้านลาว
เอ้ยกวาดบ้านซะลูกโอ้
เออหนอ
ดูนางจอก
กวาดอยู่นี่แหละไม่มีใครมาช่วยเลยมีแต่คนนั่งจะก้อยจะก้อยอยู่นั่นแหละพ่อกับแม่ก็เรียกตัวหนูอะไรนั่งนะเฮ้ย เหนื่อยนะ
กวาดด้วยบนด้วย
เขาเป็นน้องเป็นนุ่งมันหน้าตาดีกว่าเพื่อน แม่ก็หวังจะซื้อโทรศัพท์ให้มันไปหาผัวรวยๆจะได้มาช่วยพ่อช่วยแม่นี่ละ
คิดแม่ดีมาก
พ่อก็แก่แม่
นะเนี่ย
ลูก
ปลากันไหมลูก
ไม่ช่วยงานอะ แอบคุยกับใครก็ไม่รู้ ดูแม่นี่นี่น้องให้อะไรมาก็ไม่รู้นี่บอกใครเปิดก็ไม่ได้
อ่ะ อืมเออเนาะ
ให้มาอย่างนี้ได้ไงเนี่ยเห็นหนูขี้เหร่ก็ให้แต่หนูขี้
มันก็แค่มุก
ให้มีครอบครัวได้หาเงินหาทองมาช่วยเหลือครอบครัวล่ะ ไอ้แขเอ้ย เองจะล้างจานเหรอเนาะลูก
เออ
พี่แขจ๋า
เออ เนาะ
พี่แขจ๋า พี่แข
เออ ที่พาล้างจานค่ะ
เร็วๆ
ก็ว่าไม่เห็นบอกกำลังล้างจานอยู่
แม่
มีกระเทียมเฮาไหม
พี่แขน่ะไม่รู้ไปทำอะไรเสียงดังโครมครามน่ะน้องจะแชทก็หนวกหู
แม่กี่ก็จัดเจียจัดเจียแม่กี่
ดูซิเรียกมาถักเปียก็ไม่ถักเปียให้
ใจดีใจดี่
นี แขเอ้ยเราเป็นพี่ล้างมือให้สะอาดซะลูกมาถัก
โนมือ จานให้ เนี่ยเธอกับเธอ
เพราะมันไม่มีความสามัคคีเหมือนแม่อย่างนี้แหละ
เนี่ยคุย
นี่ฉันคิดว่านะ
ลีเพศกับลีกับเพศ
ลองจะอบรมมันสักวันสิให้มันมีความสามัคคีกันหน่อยเรียกมันมาสักคนให้มันหัก
โน่มือ
ลำไม้ไผ่สักอันเนี่ยมันจะหักไหวไหมเนี่ย
บางทีที่แม่ก็จำชื่อลูกได้หมดครบทุกคนแล้วแม่
แล้ว
เก่งมากแม่
เดี๋ยวฟังแม่ก่อนนะลูก
สำหรับแม่กี่พา
นั่งลงจ้าเดี๋ยวฟังแม่ก่อนนะลูก ฟังแตนเราเป็นพี่เขานะลูก คนขี้เหร่ก็ต้องใช้แหละลูกฟังแม่นะ
แต่เนื้อฉันหยุดก่อนฟังแม่ก่อนแทน
นะฟังนะ จะฟังแม่ไหม วิมากกว่าเพื่อนแม่ไม่เคยรักใครมากกว่าใคร แม่กับพ่อให้กำเนิดลูกมา แม่ดีใจมาก ที่ลูกเกิดมาเป็นลูกของแม่กับพ่อ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ไอ้คนหนึ่งก็จะทำอย่างโน้นคนสองก็จะทำอย่างนี้ ถามว่าแม่อายเขานะลูก บ้านข้างเรือนเคียงเขาแอบฟังเรานะใช่ไหมพ่อ
ใช่ผู้ใหญ่ก็ทานจริงจังอยู่แล้ว
สมได้ด้วยสามัคคี นี่แหละล้ำเลิศจากสู่ชาติเทิดพระศาสนา สยามรัฐจักรวรรดิปรากฏเกียงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี